สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถยนต์ไฮบริดมือ2นะครับนะฮะกลับกันมาอีกแล้วครับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับบริการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพามาชมตัว Toyota Corolla Cross นะครับนะที่เป็นตัวโฉมไฮบริดนะครับที่เพชรยนต์ผมมีอยู่ 4 คันนะครับเป็นตัวสปอร์ตที่เป็นตัวน้ำมันล้วนเนี่ย1คันนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นไฮบริด3คันนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นย่อยของ Cross เนี่ยมีอยู่ 4 รุ่นย่อยนะหนึ่งก็คือตัวสปอร์ตนะครับตัวสปอร์ตถัดขึ้นมาจะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัว Smart นะครับ Hybrid Smart นะแล้วก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Hybrid Premium นะฮะและตัวท็อปจะเป็น Hybrid Premium Safety นะฮะตัวนั้นจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับที่ผมจะมีไฮบริดที่เป็นตัว Smart นะฮะ1ตัว 1 คันนะครับแล้วก็ Hybrid Premium นะฮะซึ่งเป็นตัวรองท็อป 2 คันนะครับคือคันนี้นะฮะ1ที่อยู่ตรงนี้นะครับทะเบียน 7269 นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะว่าคันนี้เป็นรถปีอะไรนะครับนะฮะคันนี้ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะฮะตัวรองท็อปนะครับออกห้างอยู่ล้านกับ 89,000 นะเพชรยนต์ขายอยู่ 779,000 บาทนะครับเป็นสีขาวมุกเลยคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับปี 2022 นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นเองนะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะฮะสำหรับคันนี้นะครับปี 2022 นะทั้งในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดระบบ ไฮบริดด้วยนะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับโครงสร้างเดิมๆนะคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 73,000 โลนะครับรถบ้านมือเดียวสวยมากพี่คันนี้นะครับเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีรอยยิ้มนะครับนี่ต้องขออนุญาตรีวิวไว้ใน ช่องจอดนะครับนะฮะไม่สามารถขับออกไปได้นะฮะเพราะว่าตรงนั้นยังมีรถขวางอยู่นะครับนะขออนุญาตรีวิวตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับยางเป็นปี 2022 ตรงรุ่นติดรถมาเลยนะครับเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีรอยยิ้มนะครับระบบความปลอดภัยให้มาล้นๆนะฮะนะครับช่องนี้เป็นช่องที่ผมเปิดขึ้นมาใหม่นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะฮะสำหรับรถยนต์ไฮบริดมือ2นะครับนี่ไฟหน้าของเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะมีสีน้ำเงินเรื่อยๆนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ด้านหน้านะครับนะเป็นตัวโตโยต้านะครับแล้วก็เป็นสีฟ้าไฮบริดนะครับสวยจริงผมไม่ดู2ฝั่งเลยนะกระจกบานหน้านะครับ เป็นโตโยต้านะครับนะติดฟิล์มเรียบร้อยนะกระจกเดิมทุกบานนะครับนี่สภาพนี้เลยแล้วก็ตรงโครเมียม Cross ด้านหลังนะครับหลังคาสวยๆ ไม่มีบุบไม่มีรอยยิ้มนะครับนะคลิปฉลามนะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลัง นะครับโอ้โหได้ความเดิมพี่คันนี้นะครับนะฮะได้ความเดิม 20 โลลิตรสำหรับไฮบริดรุ่นนี้นะฮะมีให้เห็นแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในกันเลยครับ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับภายในจะเป็นสี ช็อกโกแลตนะครับหรือว่าสีไวน์แดงนะครับแต่ผมว่าถ้าเป็นสีช็อกโกแลตผมว่าใกล้เคียงกว่านะครับจอกแดงนิดนึงนะฮะแล้วก็ตัดเป็น two-tone สีดำเนาะนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ปีกเบาะไม่มีล้มด้วยนะปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วก็ปรับพนักพิง 6 ทิศทางนะพี่ดูเบาะนะ 70,000 โลนะครับเบาะปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะแล้วก็ ออกเป็นทรง bucket seat ด้วยนะผมว่านั่งสบายอยู่นี่นะครับนี่นะฮะสวยนะภายในนะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะ นี่นะหลังคาออกเป็นสีดำนะครับนะไม่มียันไม่มีขละนะครับรถบ้านมือเดียว สวยจริงๆพี่คันนี้นะครับใครหาอยู่ให้ไวนะสำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะครับ นี่นะกระจกมองหลังนะฮะเป็นก้านตัดแสงนะครับ เป็นก้านโยกนะครับพวงมาลัยสวยๆเดิมๆนะฮะระบบที่ให้มานะครับ มีเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับนะตัดเสียง ในเรื่องของสั่งเสียง ของ Siri นะครับ cruise control นะครับมีมาให้แต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับกระจกขึ้นลงนะครับเป็นไฟฟ้านะฮะออโต้เฉพาะคนขับนะครับ central lock มีมาให้พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้า blind spot monitor นะแจ้งเตือนจุดอับนะครับมีมาให้นะฮะแล้วก็ เซ็นเซอร์ถอยนะครับเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับมีมาให้รอบคันนะฮะนี่นะสวยจริงๆมาฮะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกันดูหน่อยนะ มาครับ 1 2 3นะฮะ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับมีมาให้นะครับRear Cross Traffic Alert คือแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดหลังนะครับนะเมื่อมีรถตัดหลังนะ นะฮะมีมาให้เหมือนกัน ระบบความปลอดภัยมีให้เยอะจริงๆนะอันนี้นะครับ แต่ยังไม่เป็นตัวท็อปนะ ตัวท็อปจะมีในเรื่องของกล้อง 360 นะครับ แล้วก็ แจ้งเตือนก่อนการชนนะ แล้วก็ในเรื่องของ lane keep นะครับนะแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับอ่ะดูกล้องถอยกันหน่อย 1 2 3ปุ๊บ นี่กล้องถอยชัดอยู่นะครับถือว่าชัดอยู่นะครับนะจอผมว่าได้มี 7-8 นิ้วอยู่นะครับนะแอร์เป็นปรับออโต้นะครับแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ โหมดการขับขี่มี EV Mode นะครับนะมี Drive Mode นะครับมีสปอร์ตให้ด้วยรู้สึกนะครับนี่ Traction Control มีมาให้ที่วางแก้วใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ที่วางของนะฮะถือว่าอยู่ในสภาพโอเคอยู่นะคันนี้นะครับใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะครับ779,000 บาทนะจากล้านกับ 89,000นะฮะล้านกับ 89,000 บาทนะครับคันนี้ นี่ นะแถว 2คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ 5 ที่นั่งนะครับรถอเนกประสงค์ 5 ที่นั่งนะฮะมองเป็นรถครอบครัวก็ได้นะผมว่าไปกันสะดวกเลยนะสำหรับ Cross นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้แล้วก็รู้สึกใช้กันเยอะด้วยนะ นะฮะนี่ นะครับมีISOFIX นะครับติดตั้งในเรื่องของ เบาะ Baby Seat นะครับมาให้แอร์ด้านหลังมีมาให้นะฮะแล้วก็ด้านบน เพดานสวยๆเลยพี่ไฟ เนี่ยแล้วก็ปรับเบาะได้นะ ฮะนี่ นะด้านหลังสามารถวางของได้นะครับ วางได้เยอะเลย นะแล้วก็มีคานปิดบังสายตาที่สามารถดึงม่านตัวนี้ออกมาได้นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายดูปึ๊บ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับด้านหลังโคมไฟเป็นรมดำนิดหน่อยนะครับค่อนข้างสวยเหมือนกันนะ ด้านหลังนะครับ เนี่ยจุดขึ้นลงต่างๆนะครับนี่เนี่ยไม่มีช้ำนะครับร่องรอยไม่ค่อยมีเลยนะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ร่องรอยไม่ค่อยมีฐานรองท้ายมีมาให้ตรงรุ่นเลยนะสำหรับตัว Cross นะครับ ด้านหลังนี่ นะฮะรู้สึกจะเป็น เดี๋ยวนะดูก่อน มี รู้สึกจะเป็นชุดซ่อมยางนะครับ เป็นชุดซ่อมยางนะ ไม่มียางอะไหล่ให้ นะครับ ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ เป็นชุดซ่อมยางนะคันนี้นะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะครับ นี่เป็นองเป็นอาร์คสวยๆซีลกาวเลยทั้งฝานะครับรางน้ำนะลูบไปไม่มีสากนะครับโคมไฟเดิมนะครับไทโคอิโตะนะครับ นะไทโคอิโตะนะฮะเดิมๆนะครับไม่มีน้ำขังเลย นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนี่นะไทโคอิโตะนะครับแผงด้านท้าย สวยๆมีสะกิดตรงนี้หน่อยนึงนะครับมีสะกิดตรงนี้หน่อยนึงนะด้านหลังกระจกเดิมโตโยต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยไล่ฝ้าไม่มีขาดโช้คไฟฟ้านะฮะดันได้สุดกระบอกนะ นี่นะฮะ สวยจริงพี่คันนี้นะครับ 779,000 บาทนะใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของตัวห้องเครื่องของ Cross นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน Cross คันนี้เนี่ยห้องเครื่องค่อนข้างกว้าง นะครับเพราะว่าเขา มี วางระยะในเรื่องของด้านหน้าเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะเกือบฟุตเลยนะปึ๊บ นี่นะนี่คือห้องเครื่อง Cross นะครับ ปุ๊บแล้วก็คันด้านหน้านะฮะก่อนที่ถึงคันด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้านะครับ นะนี่ ค่อนข้างกว้างค่อนข้างยาวนะเกือบฟุตนะครับนะฮะน่าจะลดในเรื่องของ แรงกระแทกนะฮะนะเผื่อไว้ในเรื่องของการแรงกระแทกกลางชนเลยวันนี้นะครับ แอร์แบ็กมีให้อยู่นะครับ นี่คือของเครื่องนะครับคันหน้าเดิมๆนะฮะ นะครับน็อตฝาหน้าเดิมๆนะครับ นะฝาท้ายฝาหน้าเดิมๆนะฮะซีลกาวเลยทั้งฝานะฮะรูกลมสวยๆ นะครับ ฉนวนกันความร้อนแน่นๆนะครับ นี่นะฮะสภาพเดิมๆเลยพี่ใครหาอยู่ให้ไวนะคันนี้ได้สภาพเดิมจริงนะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะขอปิดก่อนนะปึ๊บ อ่ะนะฮะ นะ779,000 บาทนะฮะออกห้างอยู่1,089,000 บาทนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 13,000นะตีว่า 13,000แล้วกันนะครับประมาณโดยประมาณนะข้าราชการแล้วสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะครับสามารถรอผลอนุมัติได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับนามาเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลย นะครับภายในภายนอกนะฮะรถบ้านเดิม นะครับสวยจริงอันนี้ นะรู้สึกไม่ใช่รถบ้านนะผมขออภัยด้วย เป็นรถของหน่วยงานของ Toyota Leasing เลยนะฮะของ Toyota Leasing เลยไม่ใช่รถบ้านพี่เนี่ยรถใช้ในบริษัทนะครับของ Toyota Leasing เลยนะครับ เนี่ยใครหาอยู่นะครับมือแรกเป็น Toyota Leasing เลยมือ 2 ก็คือเป็นของเพชรยนต์นะครับ นะมือ 3 ก็คือ มือ 3 ในเล่มนะฮะมือ 3 ในเล่ม แต่เรื่องการใช้งานจริงก็คือ ลูกค้าได้ไปเป็นมือ 2 โดยแท้นะครับแต่ลำดับ 3 ในเล่มแล้วกันนะลำดับ 3 ในเล่มนะครับนะลำดับ 2 ยังเป็นเพชรยนต์นะครับรถอย่างเงี้ยน่าซื้อนะครับเพราะว่าในเรื่องการใช้งานชัดเจนเลยนะครับลูกค้าได้ไปคืออยู่ในลำดับที่ 3 แต่การใช้งานจริงคืออยู่ลำดับ2นะครับอ่ะฝากไว้หน่อยนะครับคันนี้ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ เบอร์ผมมุมด้านซ้ายด้านบนนะ 0932699898 นะครับบีมเพชรยนต์นะครับ นะโอเค ไว้ประมาณนี้นะครับผมลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ